โอเค EP นี้นะเรามาอยู่ที่ น้ำตกแล้วนะเพื่อนๆ เรามาอยู่ที่น้ำตกแล้วนะ เรามาอยู่ที่น้ำตกแล้ว โทรศัพท์เมื่อกี้เครื่องที่แล้วนี่ผมกล่าวว่า จะมาถ่ายน้ำตกให้ดูนะพอดี memory เต็ม ก็เลยต้องเอาไปเครื่องหนึ่งโอ้โหน้ำใสแจ๋วเลยเพื่อน โอ้โหน่าอาบมากเลยดูสิ น่าอาบมากน่าอาบจริงๆ เนี่ยดูสิสวยมากเลยอ่ะ
아니 이거 10장밖에 안 들어있는 거야.
아니 두 개가 왔어.
그러니까 하나에 10장밖에 안 들어있는 거야.
<coughs> สวยจุงเบย Arashiyama อันนี้คือจุดหนึ่งนะ ช่วงตรงกลาง เดี๋ยวผมพาไปดูด้านใน
지금 먹어? 알았어, 알았어. 갈게.
สวยมากเลยเพื่อนๆ Arashiyama ถ้าใครติดตามคลิปผมนะมันจะมีผมถ่ายตรงช่วงป่าไผ่ กับช่วงน้ำตกนี่คือช่วงน้ำตก สวยงามมาก มีรถลากบริการให้ด้วย ดูสิ มาเจอน้องหมาอีกแล้ว คาวาอิ ฮัลโหล <laughs> เจอน้องหมาน่ารักดีตัวเล็กนิดเดียวหมากระเป๋าออกมาเนี่ย <laughs> มาถ่ายให้ดู <laughs> คาวาอิ <laughs> ดูดิ ดูดิ อ๋อตรงนั้นมีพายเรือด้วยหนู เนี่ยภูเขาล้อมรอบ หมู่บ้านแล้วก็น้ำตก ไอ้นี่ผมไม่ได้เปิดเพลงประกอบนะผมอัดปุ๊บ คุยกัน 2-3 คำแล้วก็ลง YouTube เลยเพื่อนๆ ของผมเป็นช่องที่แบบว่าง่ายๆ <laughs> ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งตัดต่อ ผมทำเพื่อ ความบันเทิง ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็อาจจะไม่มีเสียงดนตรีประกอบอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนู่นนี่นั่น ก็คุยกันตาม สภาพความเป็นจริง ครับ ตรงนี้ก็ เป็นที่อีกจุดหนึ่งจะขอนั่งพักได้ไหมฮะ เออ
หน้าเสาดิไม่ใช่หลังเสา ตายห่า กลับไม่ได้ What are you doing?
โอ้ไปไม่ได้ละ ไม่มึงทำคอนเทนต์วะเนี่ย <laughs> ลองตะโกนอยู่ที่ตรงฝั่งนู้นนะ เออ ดูดิเนี่ยคนก็ยืนจ้องอยู่ <laughs> นั่งเรือแต่พายไม่เป็น <laughs> นั่งเรือดีกว่า ดีไหม เพื่อนๆถ้าอยากใครอยากให้ผมนั่งเรือ กดไลค์ผมด้วยนะ <laughs> อันนี้นะถ้าใครเพื่อนๆตามคลิปผมนะผมจะมีคลิปหนึ่งที่ว่าพายเรือเล่นอยู่ใน น้ำตกอีกจุดหนึ่งนะเขาชื่ออะไรแล้วผมก็ลืมแล้วนะ ก็ดูคลิปผมไปเรื่อยๆแล้วกันเพื่อนๆไม่ต้อง <laughs> ก็ นั่นแหละก็คือ ผมก็อาจจะอธิบายโน่นนี่นั่นนิดหน่อยแต่แล้วก็ เราก็มาดูความเพลิดเพลิน นั่งเรือไหม <laughs> เนี่ยเพื่อนๆก็ เป็นป้าย Arashiyama นะถ้าเพื่อนๆ search ดูนะ ก็ไม่ยากนะฮะ เห็นไหม Arashiyama เบนไก เนี่ยแดดเริ่มเปรี้ยงแล้ว เนี่ยแดดเริ่มเปรี้ยงแล้ว เดี๋ยวผมจะเน้นส่วนใหญ่จะเน้นกินนะเพื่อนๆเพื่อนๆดูใครๆอยากกินนะ ก็มาดูผมได้เลยนะเพื่อนๆหรือว่าดูนู่นนี่นั่นนะเรื่อยเปื่อย นะฮะก็อย่างที่ว่านะคือของผมนี่จะถ่ายเป็นวิดีโอสดๆแล้วเสร็จแล้วก็ผมปั๊บผมไม่ต้องการเอาเวลามานั่งตัดต่อนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะ ทำเป็นการค้า หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จะลงคลิปเลยนะดูแบบธรรมชาติธรรมชาตินะเพื่อนๆไม่มีเสียงดนตรีไม่มีเสียงอะไรประกอบก็มีแต่เสียงผมนี่แหละที่คอย บอกนู่นนี่นั่นบอกกล่าวเพื่อนๆก็เราคนบ้านนอกอะนะง่ายๆ โอเค Arashiyama เพื่อนๆมาเที่ยวญี่ปุ่นนะก็เลยลืมแวะมา เป็นอีกจุดหนึ่งที่นั่งชิลได้สบายๆเลยนะ บอนไซ <laughs> บอนไซอย่างสวยเลยเพื่อนๆเห็นไหม เรามาดูเรือหน่อยดิ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> วันนี้มีคนหนึ่ง 2,000 เยน <coughs> ตรงนี้ก็สวยอยู่ มา เนี่ยสวยมากเลยเพื่อนๆ ก็ เป็นโขดหิน นี่ก็เป็นโขดหิน เป็นโขดหินที่นั่งมาเดินเล่นนะ นั่งเรือ ไอ้เนี่ยมันเขาก็จะมีการบริการช่วงเสาร์อาทิตย์ อะไรอย่างเงี้ย แต่เราอยู่ตรงนี้แล้วมันก็คือ เนี่ยสวยมากเลยเนี่ย ดูดิ โอ้โห มาเจออันเบลเลอร์เลยเนี่ย ตกเบลเลอร์เลยเนี่ย เป็นโคยมั้ง โอ้โห โอ้โหมี 2-3 ตัวนน
That's her reaction, right?
ของกินของฝาก ชาเขียว อันนี้เป็นแหล่งชาเขียวเลยนะเนี่ย แหล่งชาเขียว
食べ歩きますよ。よかったらね、食べ歩きます。
เดี๋ยวก็จะสมัยสตาร์
ますよ。
นี่ ของกินของฝาก ผมก็จะชอบประเภทของอบแห้งนะเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย 1,000 เยนต่อหนึ่งแพ็ค 830 เยน ของฝากของกินความอร่อยนะ ありがとうございました。ว้าคาวาอิ <laughs> รถมอไซค์สวยอยู่ ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะ ดูสิ แม่สุดยอดเลย คุณเบียร์ แต่ไปนั่งเล่นที่โขดหินดีกว่า ไปนั่งเล่นที่โขดหิน เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวก่อน มาฉันช่วยจับมือให้ <laughs> จะช่วยจับมือก่อน ช่วยจับมือให้ อันได้อีกชั้นหนึ่งไหมเนี่ย ได้อีกชั้นหนึ่งป่ะ ดูดิ สวยงามเลย เราจะนั่งตรงนี้ก็พอแล้วมั้ง ดูดิ บรรยากาศสวยอยู่นะ ลงได้ไหมเนี่ย
ว้าวแต่
จะลงไหม
มาม่าลงมาม่าถ่าย
อันนี้เห็นแม่น้ำเลยนะเพื่อน สวยงามครับเพื่อนๆสวยงามมากๆสวยงามครับ อากาศสดชื่นนะเพื่อนๆ อากาศสดชื่นมากเลย โอเคนะ จบคลิปผมแค่นี้นะเพื่อนๆ ก็ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะเพื่อนๆ แล้วก็ กด คอมเมนต์นะฮะ สร้างสรรค์นะครับเพื่อนๆ ก็ จบคลิปแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็อาจจะไปหาอะไรกินละ ครับผม สวัสดีครับ